สวัสดีครับ วันนี้ผมเล่น StrandedDeep นะครับมาล่าบอสให้เพื่อนๆดูนะครับ บอสตัวที่สองบอสปลาฉลามยักษ์นะครับ ตอนนี้มันกำลังกินซากวาฬอยู่ แล้วผมขับเข้าไปใกล้ๆกัน มาแล้ว ปลาก่อนได้ไหมเนี่ย มันลงน้ำไปแล้วนะ เดี๋ยวผมโยนสมอ โอเค บอสตัวนี้ โจมตีไวมากนะครับ คุยกันก่อนเลย เดี๋ยวมันจะกระโดดตะโคพุ่งใส่เรา อืมมาที่ มาที่แอบเว้ย หลบเว้ย คุยกันเรื่อยๆครับ มันไม่โดดเราก็ คุยกันเรื่อยๆคุยกันเรื่อยๆมันดำน้ำละ โดนอยู่ ต้องดูจังหวะนะครับ ผมอาจจะ หันเมาส์ไวนิดนึงโอ้น้ำมันข้นแล้ว น้ำขุ่นแล้ว โดนอยู่ ยังโดนอยู่ทุกคน นี่แทงครับ อืมโดน อุ๊ยผมโดนนะ แต่ก็คนละที โอเค อุ้ยโดน อืม อุ้ย อุ้ย หลายกาดหลายกาด ตอนนี้ผมเลือด ต้องเคลี้ยงเสร็จแล้วกระโดดลงน้ำครับ อุ๊ย เอื้อ ฟัน ฟัน หลบก่อน อืม อุ๊ย นี่ ปืนจมูกมาแล้ว ผม ผมแย่แล้วทุกคน อุ๊ย ทีเดียวล่วงแล้วเนี่ย แอบก่อน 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 เอ้ย ทำไมมันหลบไม่ได้ หลบไม่ได้ เอ้ย ผมแย่แล้ว ผมแย่แล้วทุกคน แย่แล้ว เกม บั๊กเยอะชิบเป๋ง บั๊กเยอะชิบเป๋งเกมเนี่ย เฮ้ย หลบอยู่ ได้อยู่ ใช้หอกสัตตโลหะแล้ว เคลี้ยงไปเลย อ้าว ดิ้นครับ ทุกคน เย่ เราก็ได้ ปลดล็อก achievement เอ้า ของหายแก้ว โอเคครับ พอเราหลังจากล่าได้เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน ให้กดตัว C นะครับ ตัว C นี่ครับ จะได้ achievement ครับ ในการล่าบอส ก็ขาดอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปล่าคาเคนกัน มันไม่มีไอเทมอะไรเลยเหรอ ในวานเนี่ย ฮัลโหล ถามจริง โอเคนะมันไม่มีไอเทมอะไร โอ้ย โอเค